ใกล้นิดเดียวเที่ยวเกาะใกล้กรุง
ททท.
ร่วมกับเรือด่วนเจ้าพระยาการล่องเรือทุกวันอาทิตย์กิจกรรมล่องเรือเที่ยวเกาะเกร็ด
จัดบริการ กับ
จุดลงเรือจุดที่1ท่าเรือสาทรออกจากท่า
เรือ
9:30 น.ค่ะ ไปกันต่อ จุดรับที่2ท่าเรือบางโพออกจากท่าบางโพเวลา
เรือ
10 นาฬิกาค่ะ ไปกันต่อ จุดรับที่3ท่าเรือนนทบุรีออกจากท่านนทบุรี
เรือ
10:20 น.ไปกันต่อ สัมผัสบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเพลินๆก็ถึงแล้วเกาะเกร็ด ชวนสัมผัสเสน่ห์วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของชุมชน ใกล้นิดเดียวเที่ยวเกาะเกร็ด
พร้อม
ลุย ตะลุยชิมช็อปแชะรอบเกาะ
แหล่งรวมของกินคาเฟ่กิจกรรมเวิร์กช็อปและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
รีบจองด่วนมีจำนวนจำกัด
ทริปพิเศษตั๋วไปกลับ 150 บาทเท่านั้น
กิจกรรมมีทุกวันอาทิตย์ถึง 16 มีนาคมนี้ ขากลับเรือจะแวะส่งที่ท่าเรือนนทบุรี ท่าบางโพ ท่าสาทรตามลำดับค่ะ แล้วมาเที่ยวกันนะ ล่องเรือเที่ยวเกาะเกร็ด